เรายังไม่ลืมกันนะคะว่าคำถามคืออะไรก่อนหน้านี้นะคะ กลับมาที่ 6 ความพ่ายแพ้และวิธีการที่จะแก้ปัญหาดิฉันมีคำคำเดียวที่วนอยู่ในหัวตลอดเวลาที่ฟังโจทย์คำถามนี้ก็คือต้องปฏิรูปภาครัฐค่ะ ซึ่งนั่นกินความหมายถึงการที่จะทำให้รัฐเนี่ย clean ขึ้น แก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทุนเทาต่างๆ Lean ขึ้นก็คือกระชับเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ Empowering ก็คือรัฐไม่ต้องทำเองทุกอย่าง แต่ว่าแบ่งบทบาทหน้าที่กับเอกชน กับภาคประชาชน กับภาคประชาสังคม บางครั้งรัฐต้องเป็นคน lead บางครั้งให้เอกชน lead บางครั้งภาคประชาสังคมต้อง take action แล้วขึ้นมา lead โดยเฉพาะเรื่องของการเข้ามาตรวจสอบภาครัฐด้วยกันเอง เรื่องสุดท้ายคือ responsive ค่ะ การที่จะต้องมีรัฐที่ตอบสนองอย่างว่องไวต่อการเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเรื่อง trade war ซึ่งด้วยความเคารพกระบวนการเจรจาต่างๆ ที่ผ่านมาผ่านไปได้ด้วยดี แต่เราต้องการการทำงานเชิงรุกมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มันจะตามมา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องสินค้าสวมสิทธิ์ ซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องสร้าง supply chain ใหม่ในประเทศ ให้ได้ใช้ local content ในประเทศให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ในที่สุดแล้วเนี่ยถึงจะมี trade war แต่ว่าถ้าอุตสาหกรรมภายในเข้มแข็ง เราก็จะผ่านมันไปได้ ท่านเกรียงไกรท่านชนินนะคะให้ความสำคัญกับเรื่อง anti corruption มาก ๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราให้ความสำคัญมากจริง ๆ ถามว่าจะไปเร่งรัดคดีได้หรือไม่เนี่ยเราก็คงไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงอำนาจของศาลได้ แต่ว่าเราสามารถกดดันไปที่ปปชได้นะคะ ว่าจะต้องตั้ง KPI ต่างๆ เพื่อที่ให้ปปชเนี่ยได้สะสางคดีที่มันค้างให้แล้วเสร็จนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าปปชทำงานไม่ดีเราควรจะต้องถอดถอนปปชได้ถูกต้องไหมคะ นี่คือเป็นเรื่องหนึ่งนะคะของการที่เราจำเป็นที่ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของการถอดถอนองค์กรอิสระที่สามารถที่จะ
ขออนุญาตครับหมดเวลาครับ